ต่อไปนี้คือสัมภาษณ์ของรูเบนอโมริมที่มีต่อความคิดเห็นของอาร์แซนเวนเกอร์ที่บอกว่าแชมป์ยูโรปาลีกก็ควรได้เล่นแค่ยูโรปาลีกไม่ควรได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและบรูโน่ เฟร์นันเดสกับการตอบคำถามนักข่าวสเปนหลังเกมเอาชนะบิลเบาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งอันที่สองเนี่ยความเป็นจริงผมว่าจะทำหลายวันแล้วนะ แต่ผมมองว่ามาทำกล่องเกมน่าจะดีกว่านะครับอ่ะ อาโมริมให้สัมภาษณ์ว่ายังไงบรูโน่ เฟร์นันเดสตอบคำถามนักข่าวสเปนแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้จะไล่เรียงให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นใครไม่รู้ที่ชอบกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์และกดติดตามให้ทุกแพลตฟอร์มภามอยากคุยติดตามกันเยอะๆนะ และหากท่านใดเป็นเจ้าของกิจการมีสินค้าขนมเครื่องดื่มหรืออยากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ ก็สามารถ inbox เป็นสปอนเซอร์ช่องได้ตามไลน์ที่ผมได้ไว้ด้านล่างนี้ เช่นกันนะครับ ผมเริ่มที่ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนแล้วกันนะครับของบรูโน่ เฟร์นันเดสกับการตอบคำถามนักข่าวจากสเปน นักข่าวสเปนเนี่ยเขาถามบรูโน่ว่า คุณคิดว่าการตัดสินมันทำให้แอตเลติกพังทลายหรือไม่บรูโน่ เฟร์นันเดสตอบด้วยคำถามครับว่า คุณคิดว่ามันไม่ใช่จุดโทษเหรอนะครับนักข่าวสเปนตอบกับบรูโน่บอกว่า ผมคิดว่ามันคือจุดโทษแต่ไม่ใช่ใบแดง ทีนี้บรูโน่ก็เลยบอกว่า ทำไมล่ะ มาดูจังหวะนี้กัน แล้วบอกผมหน่อย คุณรู้กฎไหม ถ้าคุณไม่รู้ก็ดูสิ ผมจะอธิบายให้ฟัง ถ้าเขาเสียบด้วยขาหรือใช้เท้า มันจะเป็นใบเหลือง แต่เขาดันใช้มือคว้าตัวมันจึงเป็นใบแดง ซึ่งอันเนี้ยหลายคนในเมืองไทยเนี่ย นักเลงคีย์บอร์ดไม่เข้าใจนะครับ บอกว่าแค่นี้แค่หน่อย อย่างที่บรูโน่บอกครับ ถ้าพยายามเล่นบอลด้วยการใช้ขาเสียบ ใช้ขาสกัดบอลแล้วฟาวล์อันนั้นจะเป็นจุดโทษบวกใบเหลือง แต่นี่ไอ้วิเวียนมันไม่ได้คิดจะเล่นฟุตบอลเลยครับ มันดึงฮอยลุนแบบชัดเจน ตั้งใจดึงไม่ได้ได้ตั้งใจเล่นบอลด้วยฉะนั้นใบแดงร้อยเปอร์เซ็นต์กฎคือกฎ ทีนี้ มาที่อาโมริมกับการตอบคำถามนักข่าวที่ถูกถามเรื่องอาร์เซนเวนเกอร์ นักข่าวก็ถามครับว่า อาโมริมคุณคิดยังไงที่เวนเกอร์เขาบอกว่าคนได้แชมป์ยูโรปาลีกก็ควรเล่นแค่ยูโรปาลีกไม่ใช่มาเล่นยูโรปาลีกเอ้ยไม่ใช่มาเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาโมริมก็บอกว่า ผมอ่านกฎ และกฎของฤดูกาลนี้ถูกเขียนก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ผมไม่คิดว่ากฎจะเปลี่ยนแปลงได้จากคำพูดของคนเพียงคนเดียว ถ้าเขาอยากเปลี่ยนกฎเขาสามารถทำได้แต่ต้องก่อนที่กติกาจะถูกระบุไว้ตอนต้นเริ่มฤดูกาลพูดง่ายๆก็คือ บอกเวนเกอร์ว่า แค่มึงคนเดียวอะแค่ปากมึงพูดอะเปลี่ยนอะไรไม่ได้ หรือถ้ามึงอยากจะเปลี่ยน มึงก็ไปเปลี่ยนฤดูกาลต่อไปไม่ใช่มาพูดตอนที่พวกกูเนี่ยอยู่รอบรองแล้วพูดง่ายๆนะถ้าจะสรุปง่ายๆเลย หุบปากอย่าเสือกแค่นั้นเองครับถ้าพูดแบบเราๆนะก็ประมาณนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามช่องให้เยอะๆนะ